คามิโกจิ มุมใหม่ Karasawa Cirque ยอดสูงสุดที่เพื่อนๆอาจยังไม่เคยเห็น กับการพิชิตกายพิชิตใจ 3 วัน 2 คืนเดินเกือบ 40 กิโล ผ่านทั้งป่าร้อน ป่าหนาว ป่าฝน ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีและสภาพอากาศที่คาฤโหดสุดๆเลยค่ะในรอบนี้ มาค่ะเพื่อนๆ มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมพลอยทั้ง 6 คนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าคลิปนี้จะสนุกขนาดไหนค่ะ
เดินง่ายเหรอ โอ้เดินง่ายขอเดินลงไปข้างล่างแล้ววิ่งขึ้นมาอีก
เอาละค่ะเพื่อนๆ เริ่ม Day 1 กันด้วย การเช่ารถนะคะพลอยเช่ารถจากสนามบินนาริตะนะคะ เพราะว่าทีมพลอยนะคะมาด้วยกัน 6 คนจึงคิดว่าพวกเราเนี่ยเป็นสายช้อปปิ้งแล้วก็เป็นสายแวะเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าการที่เราเช่ารถเที่ยวนะคะ จะสะดวกมากกว่าแล้วก็ประหยัดมากกว่าค่ะ เริ่มพิกัดแรกนะคะ ก็คือไปช้อปปิ้งของเดินป่าค่ะเพื่อนๆที่ outlet นะ ราคาดีมากๆ แล้วก็แถม tax ฟรีด้วยค่ะเพื่อนๆพลอยก็จะเริ่มเดินทางไปนอนที่มัตสึโมโตะก่อน1คืนนะคะ ไปกินไปเที่ยวให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวขึ้นยอด Karasawa Cirque อีกวันนึงค่ะ พลอยเอารถไปจอดที่สวันโดะนะคะ ซึ่งรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยไม่สามารถเข้าคามิโกจิได้นะคะ เราต้องใช้บริการ bus terminal หรือรถแท็กซี่เท่านั้นนะคะ ราคาที่จอดรถนะคะ 500 เยนต่อวันเท่านั้นค่ะ ส่วนค่าแท็กซี่นะคะพลอยจ่ายไปที่ 9,600 เยนนะคะ รถตู้ 1 คัน ส่วนใครนะคะจะใช้รถประเภทไหนสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามจำนวนคนค่ะ นั่งกินลมชมวิวไปนะคะ ประมาณ 20 นาทีก็ถึง bus station คามิโกจิแล้วค่ะเพื่อนๆ
โอเค เล็กตุลา ที่ฝากของค่ะคามิโกจิ
向こうね、13、13だね。
เนี่ย อันนี้คือราคา S M L Extra
10、11、12、13、
แล้วก็จำนวน ลงรถมัดมา เลี้ยวขวาสุดซอย
4 day ね。1 day 700
อือหือ
かける4、4 day。2800。
โอเค
หมอกปังมาก จุดเริ่มเดิน หมอกแบบโห ปังไม่ไหว
หลังจากฝากกระเป๋าเสร็จนะคะ เราก็จะเริ่มเดินเข้าไปที่สะพานกัปปะนะคะ ในคามิโกจิ ประมาณ 200-300 เมตรได้ค่ะ ใกล้มากๆเลย จะบอกว่าของกินของใช้ของเดินป่านะคะ ที่คามิโกจิตรงสะพานกัปปะเยอะมากๆเลยทุกคนมาซื้อที่นี่ได้นะคะ มีทั้งเครื่องดื่มร้อนและเย็นนะคะพลอยชอบตู้กดมากๆเลยทุกคน ราคาดีมากๆเลยถูกใจ
คอสตามีเหรียญเยอะมากอะ <laughs> อุ๊ยอุ่นด้วยนะ ชานมด้วย ไปแหละ โอเค let's go
ใครมาคามิโกจินะคะ อย่าลืมกินไส้กรอกแล้วก็ไอติมที่นี่นะ อร่อยมากๆ เส้นทางการเดินป่าที่นี่นะคะ เขาจะมีฮัทให้เราแวะทานอาหารได้ระหว่างทาง ทุกๆ 3-4 กิโลนะคะ จะมีลานกางเต็นท์และฮัทให้เราสั่งอาหารก่อน 4 โมงเย็นนะคะ เราจึงไม่ต้องแบกอาหารไปเยอะจนเกินไปค่ะเราจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าคนญี่ปุ่นหรือว่าคนที่นี่เนี่ยเขาจะแบกเป้แบบอันตรายมากๆ คือของน้อยมากๆ และเขาเข้าไปสั่งเอาด้านหน้าเอาค่ะ แล้วของที่จำเป็นมากๆของที่คามิโกจินะคะ ก็คือกระดิ่งไล่หมีค่ะเพื่อนๆเพราะที่นี่นะคะ มีพี่หมีตัวใหญ่มากนะคะ ออกมาทุกเดือนเลย
เรากำลังจะเดินเส้น Karasawa Cirque เราสตาร์ทกันที่ 7:30 แต่ตอนนี้หนาวเหลือเกิน เรามาเที่ยวเดือนตุลาคมวันที่ 9 ถึง 13 ที่คามิโกจิ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เต็มไปหมดเลยคามิโกจิ เดี๋ยวจะมีพีคกว่านี้นะเดือนพฤศจิกายน แต่คือต้องมาต้นเดือน เพราะว่ากลางเดือนปิดแล้ว เราเลยต้องมาเดินป่าให้ได้มากที่สุด เรามีทริปแบบว่าคืนสู่เหย้าทริปเรา มาเติมเต็มความฝันเมื่อปีที่แล้วว่าเราเดิน ไม่สุด <laughs> เดินไปแค่แคมป์โทคุโรซาวะปีนี้เราจะเดินให้เต็มที่
เราเดินมาจากสะพานกัปปะนะคะ แค่100 เมตรเองทุกคนก็จะถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะคะ ที่นี่มีของขาย มีฮัทให้นอน มีลานกลางเต็นท์ดีๆ ติดริมน้ำด้วยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยววันกลับเราจะมานอนที่นี่กันด้วยกัน2 คืนเลยค่ะเพื่อนๆ
มันปิดค่ะ ปิดปรับปรุง ปีแล้วที่เรามาปิดปรับปรุงนู่นริมน้ำอยู่นู่นค่ะ นู่น เย็นดี <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ มันซึม ดีที่อากาศมันเย็น
ไปนั่งเฉยๆอาจจะกินข้าวของตัวเอง กินขนมของตัวเอง
สวยมากเลยเด็กใหม่ น้องใหม่นี่หมดเป็นแสนแล้วนะน้องใหม่อ่ะ วิแสงสวยมากพวกเธอ เดินตามหลังนี่คือแสงสวยมาก
จากสะพานกัปปะนะคะ มาถึงสะพานเมียวจินพรหรือว่าฮัทเมียวจินนะคะ ใช้ระยะทางประมาณ 4 กิโลค่ะพลอยเดินกันประมาณชั่วโมงนิดๆเองค่ะ เร็วมากๆเลย ทริคง่ายๆนะคะ การเดินล่นระยะเวลาลงไปนะคะ เราจะเดินฝั่งขวามือค่ะ ริมแม่น้ำอาซุสะนะคะ เดินริมขวามือจะเร็วกว่าล่นระยะทางไปได้ถึง 2 กิโลเลยค่ะ
เป้าหมายเราไม่ใช่จุดหมายปลายทาง
อืม
แต่ที่ระหว่างทางที่ก้าวไป
ใช่
ถึงแล้วแคมป์
สภาพเพื่อนแต่ละคน
ใส่ใช่ไหมอ่านอยู่ข้างหน้าเนี่ย ใส่เลยคือ
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานเมียวจิน มันไม่ไกลนะจากจุดที่กินข้าว สะพานเมียวจินสวยค่ะ แล้วก็เป็นสะพานที่เชื่อมต่อ2รูทก็คือไปร้านอาหารฝั่งเมียวจินก็ได้หรือจะมาแคมป์ฝั่งเมียวจินก็ได้ วันนี้อากาศเย็นนะ 12 องศา เดินกำลังสนุก
ที่เมียวจินนะคะ มีอาหารขาย แล้วก็มีของที่ระลึกขายด้วยค่ะ มาแวะชมแวะซื้อกันได้เลยนะคะ ของเยอะมากๆ
พอทุกคน พอไปส่งของกินให้เราบนยอด <laughs> เฮ้ย Karasawa Cirque รอเราอยู่ โอ้เย็นมาก <laughs> ทุกคน <laughs> เอ้ยถึงโทคุซาวะ เราจะไปกินไอติม
ที่นี่เหรอ
พี่ติ๊กไอติมอร่อยเป็นชายใช่
ที่นี่เหรอ กาแฟมีไหม
มีกาแฟมีอาหาร
กินปุ๊บพรุ่งนี้เช้าก็มาได้
มีลานกลางเต็นท์ แต่เราไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เราต้องไปอีก <laughs> ไปอีก 3-4 กิโลเลยล่ะ นี่คือลานกลางเต็นท์ที่โทคุซาวะ สวยไหม ร่มรื่นมาก
ทุกคนคะลานกางเต็นท์ที่คามิโกจินะคะ มีห้องน้ำที่สะอาดนะคะ แล้วก็ทิชชู่ของเขาเนี่ยสามารถทิ้งลงไปในชักโครกได้เลยนะคะ เป็นแบบย่อยสลายได้ เขาคิดมาดีมากๆเลยทุกคนแล้วก็รักโลกด้วย ทุกคนสามารถเข้าห้องน้ำได้โดยเสียเงิน 100 เยนนะคะ
นี่นายกระดิ่ง กระดิ่งไล่หมี เนี่ยซื้อไปฝาก
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกินไอติมที่โทคุซาวะ ไปกินไอติมกันค่ะ
ของขึ้นชื่อที่คุโรซาวะนะคะ จะเป็นไอติมมัทฉะค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่นะคะ โซบะก็อร่อย ที่นี่สามารถกดแบบตู้หยอดเหรียญก็ได้นะคะ แล้วก็ไปรับออเดอร์ที่เคาน์เตอร์นะคะ ของที่ระลึกก็เยอะ ของกินก็เยอะ กาแฟก็อร่อย ที่เนี่ยพออยู่กันเกือบชั่วโมงนึงเลยนะทุกคน ก็คือฟินมากๆเลย ใครมากางเต็นท์ที่นี่น่าจะชอบนะคะ จากโทคุซาวะนะคะ เราจะต้องใช้ระยะทางในการเดินขึ้นไปโยโกซันโซอีก 4 กิโลนะคะ หรือประมาณ 2 ชั่วโมงเลย แต่ทีมพลอยนะคะ เดินกันประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วค่ะ นักเดินป่านะคะ ควรจะถึงโยโกซันโซนะคะ ก่อนบ่าย 2 แต่ถ้าใครนะคะ มีเวลาเยอะสามารถนอนโยโกซันโซได้เลย แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้น summit ที่ karasawa Cirque ก็ได้ จะง่ายกว่ามากๆ แล้วก็จะเดินสบายมากๆเลยค่ะ แต่ทีมพลอยนะคะ วันลาน้อย ก็เลยจะเดินรวดเดียวเลยค่ะ ตั้งแต่กัปปะมาเมียวจิน มาทุโคซาวะแล้วก็มาโยโกซันโซ และจะดันขึ้นไปเลยค่ะที่ karasawa ฮัทให้ถึงภายในคืนนี้ให้ได้ค่ะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ที่ต้องดันเนี่ย เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศมา เพราะวันรุ่งขึ้นเนี่ยฝนมันตกนะคะ อาจจะขึ้นยอดไม่ได้ เราก็เลยจะต้องไปเอาแสงเย็นให้ทันวันนี้นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเส้นทางนี้ที่จะเดินขึ้นไปถึง karasawa ฮัทนะคะ โหดมากๆ เป็นหินลอยนะคะ แล้วก็เป็นธารน้ำต้องปีนป่ายนะคะ เป็นเพื่อนชันมากๆ
ไปครับ เราจะขึ้น karasawa Cirque กัน ต้องขึ้นก่อนบ่าย 2นะ ไปค่ะ สะพานนี้เพื่อเธอ ลุย สูงจัง โอ้ยบันได
ที่จุดลงทะเบียนตรงโยโกเกตนะคะ เขาจะมี recheck อุปกรณ์เราด้วยนะว่าเรามีไฟฉายไหมนกหวีดเสื้อกันฝนเต็นท์อุปกรณ์ยังชีพต่างๆ อาหารที่คุณควรจะมีกินระหว่างทาง คุณมีหรือไม่ ของยังชีพต้องเป็นของแต่ละบุคคลเท่านั้นนะคะ ห้ามรวมกัน คือถ้าคุณหลงคนเดียวคุณสามารถเอาตัวรอดได้ คุณจะไม่เป็นภาระตนเองและจะไม่เป็นภาระสังคมเลยค่ะ ถ้าคุณเอาของไปครบ เมื่อคุณได้ข้ามสะพานที่โยโกซันโซไปแล้วนะคะ ขาไปเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าความลำบากมันกำลังรอคุณอยู่ แต่ถ้าเป็นขากลับนะ โอ้ สวรรค์กำลังรอฉันอยู่ มันคือจุดเริ่มจุดเปลี่ยนเลยค่ะทุกคน จากที่เดินมาสบายๆอ่ะ ต่อจากนี้คือลำบากสุดๆ ชันสุดๆ เขาหลวงสุโขทัย คามิโกจิชัดๆ
What? โอ้โห ตัวเบลเลอเลยพ่อหนุ่ม โอ้โห ให้มันไปก่อนละกัน ไม่สู้เด้อ โอ้ยมีน้อง มีลูกด้วย ไปแล้วเขาไปก่อน ไปเด้อ ไปเด้อ ตาฉันหรือยังจ๊ะ ยัง เชิญค่ะ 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 หมดหรือยังหนอ หมดแล้วละมั้ง กลัวจัง เขาตัวใหญ่มากไง
ลิงไทยนี่มันมากระโดดเอาแว่นลงแล้วนะ
อย่าเด้อ อย่าเด้อ รีบ <laughs> เดินจากจุดนี้ให้เร็วที่สุด อยู่ดีๆขาก็มีแรง ไปเด้อ ไปเด้อ จ้า ไปเลยจ้ะ ต้นอะไรเอ่ย ออกผลเป็นลูกลิง
เออลูกสีแดงๆ
เออ เหมือนเบอร์รี่ป่า โอ้โอ้ตัวนี้มันดื้อเว้ย มันดื้อ มันดื้อ ดูมันกินเต็มแก้มเลย อ้วนจริงๆ
ไม่ได้มันยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบบาดเจ็บไง
มันปวด
มันแค่ล้า ล้าเฉยมันไม่ได้แบบบาดเจ็บถึงปวด
ของจริงมันอยู่ตรงนี้ โอ้ my god เขาหลวงสุโขทัยก็เขาหลวงสุโขทัยเธอ
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
มาเจอเขาหลวงคามิโกจิบ้างเปล่า โอ้ my god เห็นแค่ยอดผมนี่กอดเข่าเลย สู้ๆนะตัวฉัน
เนี่ย เอาพ่อนี่หว่า อ๋อ
<laughs>
เออ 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 เออ
เดินยากครับ มีแต่คนที่มาเดินที่มันไม่พอมี
ทั้งวัน
เหนื่อย พอละ ไม่มาละ ไงคุณเบียร์
สบาย
แบกเป้แค่นี้คุณยังแบกไม่ได้ คุณจะแบกลูกสองคนยังไงไหว ไม่ต้องมี
ตั้งแต่มีลูก
เลิก
หลังจากขึ้นบันไดชันๆมานะคะ บันไดไม้แรก ก็คือไม่มีทางลาบเลย มีแต่หินลอยล้วนๆเลยค่ะ แบบ feel เหมือนสุโขทัยมากๆเลย เหมือนเขาหลวงสุโขทัยประเทศไทยอะ แต่มัน เจ็บกว่า ระบมกว่า มันจะช้ำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง2 ทุ่ม บอกเลยว่าคนญี่ปุ่นเขาเดินกลางคืนคือแบบเขาชิลมาก แต่เราอะไม่เคยไง ครั้งแรก ช็อกไปเลย หลับกลางทางไปเลย
ขนาดเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ตอนนี้เหมือนจะอ้วกแล้วตอนนี้ เหมือนร่างกายไม่เอาอะไรแล้ว อ้าว
พี่แก๊ปแค่เดินเก่งมากเลยว่ะ
ไอ้แก๊ปหรือแกแอบลงอีกทางหนึ่งวะ ไม่แกเร็วจังวะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
ไม่เยอะ
<laughs>
เหนื่อยมากเลย
บอกแล้วว่ามันหนักตุ๊กตาอย่าเอามา
เฮ้ย คิดดู เดิน มา8 ชั่วโมง48 นาทีอ่ะ เดินมา16 กิโลจะครึ่งแล้วอ่ะ นี่เดินจะทะลุออกจีนแล้วเนี่ย
<laughs>
เช้าเดินตั้งแต่6 โมงเช้าหน่อย
โห สวยมาก Night Trail อีกครั้ง คามิโกจิใจร้ายกับฉันทุกรอบเลย <laughs> มืดคาตาและ พระอาทิตย์ตกแบบคาตาเห็นเลย มีหมอกด้วยเห็นไหมนู่นๆแสงจากเพื่อนๆอันไกลลิบนู่น สวย โอ้โห แต่ทางเขาดีนะ แต่มัน ดันไม่ดีตรงที่ เรามืด <laughs> เนี่ยนึกว่าขึ้นเอเวอเรสต์ Night Trail สุดๆ ป้ามองเห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
ไปเดินมาเดินมาเดินไปจนถึงไดมอนด์ล็อกอะไรวะเนี่ยมืดเฉย ซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆ
เดี๋ยวคุณเพิ่งถึงแล้วคุณลงมาเลยเหรอคุณใจมากเลยนะ
ไม่ผมกางเต็นท์หออะไรรอ
อ๋อ
6:39
อ๋อประมาณถึงประมาณชั่วโมงครึ่ง
แล้วคราวเนี้ย
นี่ตัวแทนประเทศไทย
โอ้ย
เป็นไง
เดินง่ายเนาะ
โอ้เดินง่ายขอเดินลงไปข้างล่างแล้ววิ่งขึ้นมาอีกทีนึงได้ไหม
เดี๋ยวพอมีกล้องปุ๊บเปลี่ยนเลยนะเดี๋ยวนะ ขอบคุณพี่แกมากเลยลงมารับจุ๊บทีนึงจุ๊บจุ๊บ
แล้วพี่แก๊ปกับพี่ติ๊กใครชนะ
ไม่ใช่ชนะผมจะตาย จะตายแล้วเขาลงเขามาผมเดินมาไม่ทันช้าเนี่ยผมก็โอ้ผมจะถอดใจแล้วว่าเอาไงดีวะชีวิต
เออ พวกหนูจะกางเต็นท์แล้วอะ
คุณคิดดูว่าคุณถอดใจอ่ะ
ผมถอดใจ
ผมอ่ะ6 โมงกันตั้งแต่สะพานที่ข้ามที่เป็นเชือกอ่ะ
อืม
6 โมงคุณเพิ่งเดินมาคุณพัก
อืม
เออหลับไปดินอนง่วง
ผมเห็นที่มันเป็นเหี่ยวๆแล้วก็เห็น
เออเออ
อยู่ตรงนู้นโอ้ชีวิต
<laughs> เหมือนตอนลินจานีอ่ะ
แล้วก็มาถึงตรงหินไดมอนด์หิน
เออเออเออ
เด
ดีใจ
เหมือนกันเหมือนกัน
มอนล็อกกันนะ
เดินไปได้ ตัวเอสอีก
เออ
มันยังไม่ถึงแล้วก็เดินนะตอนนั้นอะที่ตัวเอสอะ5:22
อืม
อันนี้เขาก็ตะโกนนี่เห็นไกลๆเมื่อไรจะมา ไปเถอะอย่าห่วงผม
<laughs> ปล่อยผมไปเถอะ
คุณอย่าเล่นผมผมยังไงผมก็ดีขึ้นไม่ทันหรอก ผมหลง
ถือว่าเป็นเพื่อนกันได้
ผมนั่งอยู่คนเดียวทำไง
ขอคาเท่านั้น พร้อมแล้วก็ไป พ่อเป็นไงมั่ง โอ้ยไปแล้วเต็นท์ไปแล้ว บ๊ายบาย Karasawa Cirque บรรยากาศโคตรหนาว ชอบ บ๊ายบาย karasawa
เพื่อนๆคะ เนื่องจากเมื่อคืนพายุเข้าแล้ววันนี้ก็พายุเข้าอีกนะทุกคน ตื่นมาแล้วเจอพายุก็เลย ลงกันตอนประมาณ 11 โมงกว่าๆ แต่บรรยากาศโคตรสวยเลยทุกคน ขนาดพายุเข้าอ่ะ ดูดิ
หนาวมากๆ
เย้เราเห็นหรือเปล่า
<laughs> เหมือนคนแก่เลยอะ
เย้ไป
แต่สวยดีนะ สวยกว่าเมื่อวานเยอะเลย <laughs> เพราะว่าเมื่อวานมืดเลย ญี่ปุ่น
ตัวเหลืองนู่นตัวเหลือง
ว้าว มันไปนาซาเลยอ่ะ こんにちは <laughs> so cute <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถ้าคุณเห็นป้ายเอสนี้คุณจะต้องเดินต่อไปอีก2 ชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงเศษ1/10เลยอะ สะพานไม้ก่อนจะขึ้นดันขึ้นแคมป์
เราเดินมากี่โลแล้วดูนาฬิกาดิ
เราเดินมาไม่ถึงโลเลย808 การเติมเกลือแร่ที่ดีที่สุด มาม่าผงเขย่า โอ้โห
ทุกคนพอถึงสะพานตรงนี้นะ คือครึ่งทางของวันนี้ของเราแล้ว ดีใจสุดๆไปเลย ขาลงทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคนมันปื๊บปื๊บปื๊บมันเร็วมากแล้ววิวข้างทางก็โคตรสวยเลยไม่เหมือนเมื่อคืนเนาะที่เดินจนมืดไม่เห็นอะไรเลยจ้าบันไดข้างทางนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าจากนี้ไปนะคะ จะมีความสวยรอเราอยู่
เดินเก่งปานควายหาย ไปค่ะ โยโกซันโซ จากโยโกซันโซไปสะพานกี่กิโลเนี่ย2 โลได้มั้ง
อันนั้นมาที่นี่เหรอ ประมาณ2-3 โล ประมาณ 3 โล
โอ้ เหนื่อยวะ
เป็นการเดินลุย 2 วัน 1 คืนบนยอด Karasawa Cirque ที่โหดมากๆนะทุกคนเดินรวดเดียวตั้งแต่กับปะจนถึงยอดแล้วก็จากยอดลงมากับป่าอีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งหมดระยะทางประมาณ 35 กิโล จะบอกว่าภูมิใจในตัวเพื่อนๆทั้ง 5 ท่านมากๆนะคะ เดินเก่งโคตรๆแล้วก็ใจสู้ แล้วก็ไม่ทิ้งกันเลยนะคะ 5 คนคอยดูแลช่วยเหลือกัน ภูมิใจมากๆในตัวเพื่อนๆนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะทริปนี้
すごい。ละ
เย็นดี เราจะให้ดูประติมากรรมที่คามิโกจิ นี่มันร่วงลงมาเองเลยนะ น่ารักไหม คามิโกจิ ได้นอนริมน้ำแล้วค่ะ 150 เมตรสวยอย่างนี้เลย เธอมีความสุขไหม
บอกมีอะไรจะบอกกับคนที่ยังไม่เคยมาไหม บอกหน่อยว่ามารูทนี้เป็นไงบ้าง
ดี ดีดีดีวิวสวย
ดีที่ไม่ตาย ดีได้กลับบ้าน
ทีมพลอย 6 คนนะคะ เดินทางมาที่คามิโกจิเพื่อ summit ภูเขาไฟถึง 2 ลูกเลยค่ะ ยาเกะดาเกะกับ Karasawa Cirque ค่ะเพื่อนๆ ซึ่ง Karasawa Cirque จะเดินรวดเดียวเลยค่ะเพื่อนๆไปถึงยอด แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะ เดินรวดเดียวมาถึงสะพานกับป่า แล้วนอน 1 คืน เช้าวันรุ่งขึ้นตื่นมาเพื่อไป summit ยากาดาเกะเสร็จยากาดาเกะแล้วก็ลงมานอนที่กับป่าอีก1คืน เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ถ่ายรูปรอบๆคามิโกจิสะพานกับป่าที่ไม่มีคนเลยทุกคน สวยโคตรๆและนี่คือข้อดีของการมานอนที่คามิโกจินะคะ คือมันสวยทุกวันเลย สะพานก็ไม่มีคนมาแย่งถ่ายรูปมันสวยมากๆ เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ จะรีบตัดคลิปยาเกะดาเกะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าภูเขาไฟดาเกะดาเกะที่ยังไม่ดับนะคะ ที่คามิโกจิจังหวัดนากาโนะนะคะ จะสวยขนาดไหน เอาไว้เป็น option ให้เพื่อนๆนะคะ เวลามาพักผ่อนหย่อนใจเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับสาย summit นะคะ ว่าใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยมันจะหลากหลายมากๆเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะคะ น้องพลอยขอขอบคุณพี่ๆทั้ง 5 ท่านนะคะ ที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันในทริปนี้ แล้วก็สปอนเซอร์ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมส่งของมาเป็นกำลังใจให้พลอยในการ summit ครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ